โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านอยู่ในรายการสกินกันนะครับก็นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นเราจะมาเล่นเนี่ยมาสอนทำห้องลับกันนะครับแบบโคตรจะง่ายเลยครับ ก็ก่อนอื่นนะครับให้เตรียมนี่ครับ slab ครับ ใช่ไหมวะ แล้วก็ redstone block ก็ ประมาณนี้มั้ง แล้วก็บล็อกอะไรก็ได้แต่ผมใช้บล็อกไม้ แล้วก็กระถางนะครับกระถาง ครับนี่ครับกระถาง น่าจะประมาณนี้มั้งประมาณ เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนสร้างเลยครับ เอาเป็นที่ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ นี่ครับก่อนอื่นนะวางบล็อก3บล็อกครับ1 2 3ครับระวางก็ ลืมดอกไม้ครับลืมดอกไม้ครับ เอาเป็นดอกไม้อะไรก็ได้นะครับที่มันใส่ได้นะครับ ก็เอากระถางเนี้ยวางลงไปแล้วกูลืมอันนี้ว่ะ แม่งเพิ่งได้นึกได้ว่ะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับเอานี้มาด้วยครับเนี่ยประมาณนี้เนี่ยเอาบล็อกอันนี้มาด้วยครับ เนี่ยเรากระถางต้นไม้วางไว้ครับแล้วก็ให้หันมาแบบนี้ครับแล้วก็วาง ให้มันเข้าหน้าแบบนี้ครับแล้วก็อันนี้จะมาอยู่หน้าทางนี้ครับให้มันทำแบบนี้ครับ แล้วก็ ขุดลงไป1 2 3ครับ ก็ตรงนี้มานะครับ เดี๋ยวเนี่ยแบบนี้ครับแล้วขุดทางออกไว้ด้วยนะครับเนี่ย ครับทำแบบนี้ครับทำตามเลยนะครับแล้วก็ เอาเนี่ยเอาเนี่ย มาวางไว้นะครับแล้วก็ เอา redstone block ครับวางไว้เดี๋ยว redstone block ครับวางไว้ตรงนี้ครับ เดี๋ยว ใช่ไหมวะ เดี๋ยวครับ ผมเดี๋ยวเขาตัดคลิปแป๊บนึงครับผมลืมงงครับ พอแล้วนะลืมบอกครับจำ redstone ด้วยนะครับ เนี่ยครับเอาวางไว้ตรงนี้ครับถูกแล้วนะครับชึบเดี๋ยวชึบแล้วก็บินขึ้นไปนะครับ ก็ ทุบบล็อกนี้ออกซะก็วางครับ ก็หา หญ้าเนาะ เอาหญ้ามาปิด เอาปู่ย่าตายายมาปิดนะครับ บ้าเอ็มคนละเรื่องกันแหละ เนี่ยครับ ชาร์จแบตอาจจะแบบว่า แบบเล่นเองอะจะชาร์จแบตอะ เดี๋ยว ครับไว้ได้แบบนี้เลยใช่ไหม ให้ท่านผู้ชมครับ ขุดหนึ่ง แล้วแต่ท่านผู้ชมจะขุดกี่บล็อกนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ชึบนะครับชึบครับนะครับ แบบนี้ครับเคลียร์ ได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ เดี๋ยว เราก็ บล็อกหญ้าครับ นะครับสมมุตินะครับเอาไว้อย่างนี้ครับบล็อกหญ้าปิดครับ แล้วก็เอาดอกไม้นะครับให้เรามายืนอยู่ตรงนี้ครับกดย่อครับ กดย่อไม่ได้นี่วะนี่ครับแค่ครับ แค่นี้ครับ เดี๋ยวเอาทอดมาปักครับแค่นี้นะครับมันก็ จะเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ไงครับ ง่ายหรือเปล่าครับ นี่ครับ นี่ครับ โคตรจะง่ายอ่ะท่านผู้ชมครับ ครับโคตรง่ายครับ ครับ โคตรจะเนียนครับเห็นไหมครับ เวลาหรือว่า เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับเนี่ยสมมติเนี่ย แบบเนี้ยไม่ต้องไปเอากระถางต้นไม้อะไรก็ได้ครับเอา redstone มาก็ได้ เนี่ย เดี๋ยว เห็นไหมครับเดี๋ยวดูครับ นะครับ นี่ครับ นะครับเดี๋ยววางไว้ตรงนี้แล้วก็ทุบโป๊ะอันนี้ก็จะเปิดออก นะครับ หรือก็กระถางดอกไม้ไม่ต้องเสียบดอกไม้ครับนี่ครับ แค่แบบว่าตกแต่งแค่นี้ หรือว่าทำบ้านก็ได้ครับทำบ้านตกแต่งอ่ะไม่เคยรู้ครับ นะครับ โยโก้นะครับยังไงวันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ครับคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ ถึงเสียงเกมจะไม่ได้ยินครับ ก็เดี๋ยวผมจะปรับแต่งใหม่ครับก็ สวัสดีครับบ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่ภาคหน้านะครับคลิปนี้นะผมจะไม่เล่นเอาชีวิตรอดนะครับ ครับผมเลิกเล่นเอาชีวิตรอดแล้วนะครับ ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ